ทำไมอ่ะวันหลังวิ่งเข้าไปถ่ายเลย
ไม่แวนเห็นว่ามีใครก็คืออะไรวะแต่ก็เลยถือมือถือ
จะเอารองเท้าอะไรเอารองเท้า แบบสีส้มไหม
ทุกคนรีบไปกดตะกร้าก่อน เนี่ยลองอยู่ฝั่งนี้ชั้น3นี่
ร้านข้าวอยู่นี่ร้านแต่งตัวอยู่นี่ครับ
ทุกคนนั่งใจเย็นๆฮะรอดมาได้ก็เก่งแล้ว ทอมครูซ
Il avait un maillot blanc repassé par
เอาไม่เป็นไรนิดหน่อยเอง
Tu te souviens du truc?
ไม่เป็นไรแป๊บเดียวทำนิดเดียว นิดเดียว
งั้นหนูไปลองชุดพี่ฟ้า
เอาไปดูพี่ฟ้าไปดู fitting พี่ฟ้าก่อน พอพี่ไม่ขึ้นไปถ้าหนูแต่พี่ฟ้า fitting ก็หนูนั่งก็ได้
หรือว่าพี่วัด
นั่งเหอะนั่งเหอะไม่มีอะไร เรียกเจมลงมาเลยป่ะโทรบอกเจมเพราะเจมเขารอเปิดประตูให้อยู่ พี่แนะนำว่าเอาของไปไว้ในข้างในป่ะ ทั้งหมดเลย เพราะว่ามันริมถนน อันนี้ร้านของเรา ทุกคน ไม่ได้ครับเขาจะสเปคคนประมาณหนึ่งไม่ใช่ว่าได้ทุกคน ทีมงานสิงคโปร์เขาช่วยดูด้วยทุกคน ใครอยากให้ผมรอพี่ฟ้ามีข้อแม้อย่างเดียววันนี้ ไปกดเซรั่มทองคำ คนละขวด แล้วผมรอ <laughs> ร้อนใช่ไหม
โอเคไหมครับลูกวันนี้
ร้อนใช่ไหม
มันร้อนด้วยแล้วก็มันสัมผัสกลางแดด
สัมภาษณ์กลางแดด
มันเพลีย
เหรอ
เพลียมาก
เอาล่ะฝรั่งมันก็อย่างนี้แหละฝรั่งมันชอบแสงแดด sun and sand คนไทยก็ชอบในอาคาร ทุกคนไปแฟนคลับพี่ฟ้ามาตอนนี้แฟนคลับพี่ฟ้าก่อน เซรั่มทองคำคนละหนึ่งพี่ฟ้าเข้าตึกนี้ไปแล้วไป fitting
เข้าไปแล้วเหรอ
เข้าไปแล้ว ตอนนี้เหรอตอนนี้กี่โมงแล้ว ตอนนี้5 โมง
ใช่ครับ พี่วัด
เจมส์ใช่ไหมบอกว่าเอา power bank มาด้วยถ้ามี
เอา power bank ไหมพี่นวัดด้วย
ลงจากอพาร์ตเมนต์มาแล้วเลี้ยวซ้ายเดินมาเรื่อยๆ ทุกคนแฟนคลับพี่ฟ้าหน่อยอ่ะไหนอ่ะทำไมเงียบอ่ะ ขอแค่นี้เองนะเพื่อให้หน้าตาคุณดีขึ้นนะ132แล้วเร็วไม่มีใครกดเลยเสียใจมาก เสียใจมาก133 134 135 136เร็ว น้องมีนาก็กดเร็วๆสิ แล้ววีนาจะมาทันไหมเนี่ย2 ขวดแล้ว ทุกคนมาเร็วๆไม่ทันคือจบแล้วนะ มา ทุกคน139 140แล้วเร็วๆ จบที่150เอาแบบชำระนะ เอาแบบชำระไม่ชำระไม่เอา มานี่ เอาแบบชำระ เอาแบบชำระนี่มาแล้วช่างแต่งหน้าเร็วทุกคน อันนี้ช่างแต่งหน้าของซูเปอร์สตาร์นะ ที่ผมเห็นเขาแต่งกันอยู่ ทุกคนเร็วๆ บอสระวังรถ อาจจะถูกชนตายไปได้ ทุกคนมากดตะกร้าก่อนเร็วๆทุกคนฝากกดติดตาม TikTok ผมด้วย อันนี้เป็นช่างแต่งหน้าเบอร์ใหญ่ของฮอลลีวูด ผมเห็นเขาแต่งหน้าอยู่เมื่อสักครู่นี้ ว้าว ดูสิ เครื่องสำอางนะแน่นเลยอ่ะ เดี๋ยวกลับไปเราต้องช่างแต่งหน้า เราต้องแนวนี้มั้งแล้วนี่ เร็วทุกคน มาเร็วๆ มา143แล้วใครจะเป็นคนที่150คือคนที่โชคดีที่สุด5 4 3 2 1เร็ว อ่ะไม่มีใครกด ลงละ ไม่ขู่แล้วเรื่องจริง โอ้โห ทุกคนงั้นเอาน้ำหอมไปเราอยู่ฝรั่งเศสเราจะต้องซื้อน้ำหอมใช่ไหมไป อันนี้ก็เป็นซุปตานะทุกคน นี่ก็ดารานี่ก็ดารารู้จักไหมดารา อันนี้ก็ดารา อันนี้ก็ดารานี่ <laughs> ไปนู่นเลยอันนี้ก็ดาราเห็นไหมนี่ดาราดาราทางนั้นรู้จักไหมดารา ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ เดี๋ยวค่อยใช้ เร็วๆทุกคนเดี๋ยวจะลงไลน์แล้ว ใครไม่กดจบ จบจริง ไม่จกตา เดิน4 ทุ่มครับ ไปแล้วทุกคนหมดเวลาแล้ว ดูซิตรงนี้มีไหมดารากี่คนดูที่มอเตอร์ไซค์ สวยเนาะ เร็ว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  ทุกคนเร็วเร็ว ตอนนี้ 17:42 น.มา ถ้าจะให้รออิงฟ้าก็จะต้องกดตะกร้าเดี๋ยวนี้ กดก่อนกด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  ไม่กดก็ไม่เห็นครับ อ่ะสุดท้ายละ อ่ะสำหรับคนใจถึง ทุกคน วันนี้ให้พิเศษ6 กล่อง 1,400วันนี้เอาไป10 กล่อง แถมให้อีก4 กล่อง กาแฟเพื่อสุขภาพ ใครรับกาแฟของผมนี้ กินไปแล้วยังกินทุเรียนกินขนมกิน ของหวานกินข้าวขาหมูกินได้หมดเลยโดยที่ไม่มีผล เร็วๆใครกดแล้วบอกด้วย ให้5 ออเดอร์เท่านั้น5 ออเดอร์เท่านั้น ซื้อ6แถม4เป็น10 กล่อง สายกาแฟ ที่รักษาสุขภาพ นะฮะ ความดันเบาหวานหัวใจกินได้เชิญครับ เชิญครับเชิญครับ เหลือ3ออเดอร์แล้วเร็ว ให้แค่3ออเดอร์สุดท้ายเร็วทุกคน
Pas encore un arrêt, du coup il a dit en gros on peut faire une sortie bateau, mais vous avez pas
นี่ก็ดารานะ
Enfin, une heure, ça sert à rien.
เร็วทุกคน เร็วแถมให้อีก4เป็น10ใครจะรับเร็ว เร็วเร็ว เร็วเร็วใครจะรับอุ้ยขนม ไม่รับก็จบแล้ว ใครจะรับมาเร็ว ไม่มีแล้วนะไม่มีแล้วลงแล้วนะ ไม่แถมแล้วนะ เอาคนสุดท้าย ใครจะเอากาแฟคนสุดท้ายไป ไปเร็วๆกดครับ เวลาคุณกดจะได้แค่6แต่ว่าเราจะใส่ลงไปให้เป็น10อุ๊ยมีขิงด้วย เร็ว อ้าวใครซื้อแล้วบอกด้วย เร็วๆไม่เอาใช่ไหมเอาโอเคไม่เอาไม่เป็นไร คนสุดท้ายใครจะได้ ซื้อ6กล่องได้10กล่อง กาแฟที่ขายดีที่สุดของเรา เฮ้ยเร็วๆทุกคน เร็วๆทุกคน ไม่ควรพลาดนะคุณไม่ต้องกิน 3 in 1 ยี่ห้ออื่นแล้ว ทำลายสุขภาพกินแล้วก็มีแต่ความเอาวนเอาอวนไม่โทร ไปเร็วๆทุกคน
Si j'avais un casque.
เร็วๆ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 ซื้อวันนี้ซื้อ6แถม4เป็น10อันสุดท้ายใครได้ขอให้รวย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  ขอให้สุขภาพดีความดันเบาหวานหัวใจกินได้ไปกดครับกดยัง กดหรือยังกดหรือยังกดหรือยังกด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  กดไหมน้ำหอมอยู่ตะกร้า2กาแฟแถมให้เร็วแอบน่ากลัวไม่น่ากลัวหรอก เอาไม่เอานะไม่เอางั้นไปแล้วนะ ไม่แถมแล้วนะเที่ยวหน้าบอกเลยไม่แถม ไม่แถมแล้ว อู้ส้ม ไปแล้วอ่ะ มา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  อ่ะน้ำหอมมา อ่ะ10 ขวดสุดท้าย มากดมา10 ขวดสุดท้ายจริงๆหมดเวลา เร็วจะไปถ่ายรูป10 ขวดสุดท้ายเร็ว เร็วเร็วใครชำระทันโคตรเก่ง5 4 3 2 1ไป
Il m'a dit
ไปแล้วทุกคน ไปจริงๆแล้ว
en gros, il est comme ça de base.
มา ปักให้เป็นครั้งสุดท้ายใครจะซื้อก็ซื้อ แบตหมด
Bah, il m'a dit
119 บาทกลับมาอีกทีหนึ่งเป็น199 บาท กลับมาอีกทีหนึ่งเป็น199 บาท
Il me dit, bah, au pire, il descend, il va directement au lit, il va,
กลับมาอีกทีเป็น199 บาท confirm
il doit s'organiser et tout. Et il m'a dit,
กลับมาอีกทีเป็น199 บาทนะครับ confirm นะฮะ confirm ส่วนกาแฟใครอยากได้ โปร6กล่องเพิ่มให้เป็น4อีก4เป็น
Après, là, on est passé devant toutes les.
10กล่องไปเปิดแล้วจะเป็น10กล่อง ไปเร็วๆ อ่ะรู้สึกมีคนอยากได้กาแฟเอาไป
Mais là, on est passé devant toutes les
ไปกดครับ
boire un verre.
6กล่องนะครับเวลากดได้6กล่องเวลาไปเปิดได้10กล่อง เร็วๆโอกาสสุดท้าย ให้อีก1สิทธิ์ กาแฟอร่อย ความดันเบาหวานหัวใจกินได้ ไป ความดันเบาหวานหัวใจกินได้ตะกร้าหนึ่งครับ ใครกินกาแฟนี้แล้วกินข้าวขาหมูข้าวมันไก่ ทุเรียนกินแล้วโอ้โห ไม่มีผลเลยกินได้
Descend dès qu'il a au lit.
ไปเร็ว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 
Et après, il m'a dit, par contre,
อันสุดท้ายนะครับซื้อ6แถม4จ่ายราคาเท่าเดิม
week-end et tout, mais il lui a dit, en gros, quand il va te donner
หมดแล้วนะทุกคน
quand tu seras là cet été,
ไม่เอาแล้วนะ
la dernière minute, genre, le mec, il est un peu comme ça.
อ่ะไป อ่ะน้ำหอมสุดท้ายละไปลงแล้ว ไม่ลงก็ต้องลงแหละแบตเหลือ 2% ไปละกลับไปเอา power bank ลงก่อน ใครชำระทันคือที่สุด
Entre moi, elle et.
ทันไหมทุกคนทันไหม ทุกคนทันไหมเร็ว น้ำหอม119ทันไหม ไม่ทันใช่ไหม ปักหมุดเป็นครั้งสุดท้ายแต่ถ้าไม่ทันช่วยไม่ได้ ไปแล้วทุกคน ไม่ทันแล้ว <laughs> ขอบคุณครับ มา สู้แสดง
Ciao, boleh sih.
เสียงแคนดังจากแม่ ไปเถอะค่ะขอบคุณนะครับ ดอวินากดแล้วไหนอะ ไม่เห็นเลยอะ5 4 3 2เอาใครจะโชว์ศักยภาพมา คนสุดท้ายใครกดคนสุดท้ายนี่เราอยู่ฝรั่งเศสน้ำหอมเรามาจากฝรั่งเศส 100% ไลฟ์ยาวได้ไหมครับบอสไม่ได้แล้วแบตหมด แบตก็หมด 3 5G ก็หมดที่ซื้อมา อ่ะไปละไปจริงๆ 1,600 คนดูไปแล้ว อ่ะทุกคนกดเร็วชำระตอนนี้แล้วเดี๋ยวพี่ฟ้ามาเดี๋ยวให้ดู ถ้าวีนามาเดี๋ยวให้ดูไม่งั้นไม่ให้ดูแล้วไปแล้วนะทุกคนนะ อุ้ย คุยตั้งนานได้มา100 บาท มา คนสุดท้าย คนสุดท้าย เรียบร้อยคนสุดท้ายมาแล้ว คนสุดท้ายมาแล้วคนสุดท้ายสร้างประวัติศาสตร์เรียบร้อย ทุกคนไปกดติดตาม TikTok ผมด้วยจัดแล้วจัดแล้ว ราคาเปลี่ยนแล้ว เอากดเร็วๆดิ ไม่กดไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวจะเคลียร์แล้วไม่กดไม่ไหวจะเคลียร์ ไม่ไหวจะเคลียร์แล้วทุกคน ไปของถูกของดีของจากฝรั่งเศสเราอยู่ฝรั่งเศสเราต้องซื้อของฝรั่งเศส ไปเร็วๆกดแล้วครับบอสด้อมวีนาไหนอะ ใครกด5 ขวดบอกด้วย ใครกด5 ขวดบอกด้วยสร้างสถิติกันหน่อยเร็ว นับครั้งสุดท้าย5 4 3 2 1กดตะกร้าน้ำหอมเหลือ119 บาท คุณโอวี่4 ขวด น้ำหอมจากฝรั่งเศสแท้ 100% ความเข้มข้น 30% ขนาด 30 ml กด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 ใครกดขอให้มีความสุขความสำเร็จทุกประการ ต่ำกว่าทุนในโอกาสที่เราอยู่ฝรั่งเศสเราก็เลยให้น้ำหอมฝรั่งเศสต่ำกว่าทุน กดหรือยัง สีดำแบบ สีดำเป็นริโอหอมแบบบราซิลเลย ทุกคนลงแล้วนะ ทุกคนไม่กดผมลงแล้วนะ ทุกคนไม่กดผมลงแล้วผมจะไปถ่ายรูปเล่นแล้ว แสงกำลังสวยเลยนะ เดี๋ยวถ่ายรูปเดี๋ยวลงไลฟ์แล้วถ่ายรูป
มาถ่ายรูปไหม
เดี๋ยวถ่าย ขอ1 นาทีสุดท้ายให้สำหรับคนที่แบบ เยินเยอะและล่ำใหญ่
ยังไม่หายเมาแดดเลย
เร็วๆเข้าชำระ ทุกคนเร็วๆ ทุกคนเอาน้ำพริกเราไปก่อน เอาไหมทุกคนเอาน้ำพริกไหม ทุกคนน้ำปลาร้าพี่ฟ้าใครรักพี่ฟ้าป่ะ คนละ1 ออเดอร์
Mais j'espère beaucoup.
เร็วๆอ่าน ป่ะนะอุดหนุนพี่ฟ้าหน่อย น้ำปลาร้าพี่ฟ้าไปเร็วๆ โหไม่มีใครอุดหนุนเลยอ่ะ ผมจะนับนะใครอุดหนุน5 4 3 2 1ไปกด แม่ชีถามอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงมาร์ติเนส ก็อยู่ตรงจุดขึ้นรถอะครับ เร็วๆทุกคน ทุกคนเร็วๆเร็ว โอ้ยเศร้าใจจังเลย อ่ะน้ำหอมปะน้ำหอม น้ำหอมปะสุดท้ายละ เร็วทุกคนวีนากำลังมา หรือเปล่า ทุกคนไปกดก่อนแล้วจะได้รอ ไม่งั้นไม่รอนะ5 4 3 2 1กดตะกร้าครับ เร็ว พี่ฟ้าอยู่นี่แล้วพี่ฟ้า fitting ชุดอยู่สำหรับเดินคืนนี้ อ่ะแฟนกับวีนากดด่วนแล้วผมจะได้รอไม่งั้นผมต้องไปแล้วนะ ผมต้องไปทำธุระผมแล้ว มากดก่อน ใช้ผมรอต้องมีค่าจ้างก่อนเร็ว น้ำหอมคนละขวดซื้อไปใช้เมื่อไหร่ก็ได้ น้ำหอม5 ปีก็ไม่เน่า ของแท้จากฝรั่งเศส5 4 3 2 1ขอบคุณครับสำหรับของขวัญ สวัสดีครับมางานใคร อ๋อเหรอ สวัสดีค่ะ เนาะ อ๋ออยู่ด้วยกันอยู่แล้วเขาขึ้นไป fitting เสื้อผ้า ไม่ต้องตามแกหรอกแก fitting อยู่ แกเพิ่งขึ้นไป ทุกคนผมลงแล้วนะทุกคนผมลงแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวกับ เรตติ้งผมย่ำแย่มาก โอ้โหเรตติ้งผมแย่มาก ใดๆคือผมเหลือแค่1นะ ผมเหลือแค่ 1% 2% 1 2 3เอาพลังเร็ว จะเย็นไม่ได้ ทุกคนเย็นมากเกิน ไหนอะไม่เห็นมีคนกดเลยอะ ผมขอนิดเดียวเองทุกคน ถ้าทุกคนกดตอนนี้เดี๋ยวผมลงแล้วขึ้นใหม่ โอเคไหม แต่ถ้าทุกคนไม่จัดการตอนไม่ช่วยตอนนี้ ผมจะ ไม่กลับมาขึ้นใหม่ มาเร็ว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  ทุกคน ออเดอร์สุดท้ายแล้วมา
ไหน
โอ้โหจ่อยมาก แบตหมดครับ แบตหมดครับแบตหมด แบตหมดครับแบตหมด1 2 3อยู่ด้วยกันไม่ได้แบตหมดไม่มีใครกด เร็วๆทุกคน กดน้ำหอมก่อนเร็ว5 4 3 2 1ไป
Non, c'est le CV Thai, au Thai.
ไปแล้วทุกคนทุกคนไม่อุดหนุนเลยอ่ะ ยอดไม่ขึ้นเลย หิวข้าวด้วยยอดก็ไม่ขึ้นด้วยพร้อมใจกันเร็วพลัง5 4 3 2 1กดครับ ทุกคนขออีก5ออเดอร์เองก็ไม่ได้ ไป ไป ไปแล้วทุกคนไปจริงๆสวัสดีครับ ไม่มีใครกดให้เลยอ่ะน้อยใจมากน้อยมาก น้อยมากมาก เซรั่มทองคำก็ได้มา มาเร็วใครอยากหน้าใสจัดไปจบ โอ้ย รีบขึ้นนะบอส ก็กดตอนนี้สิ5 4 3 2 1 ไปแล้วทุกคนสวัสดีครับทุกใครที่ไป สวัสดีครับทุก